สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะโรงเรียนปัญจนวิทย์ กับคุณครูทิสิทธิศาสตร์ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะนักเรียน ในเรื่องของของเล่นและของใช้นะคะวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนทำแบบทดสอบนะคะนักเรียนแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะมีทั้งหมดสิบข้อนะคะนักเรียนนักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ลงในสมุดนะคะนักเรียน นักเรียนทำลงในสมุดนะคะเขียนเฉพาะคำตอบที่ถูกต้องนะคะนักเรียนเราไปดูแบบทดสอบกันนะคะ แบบทดสอบนะคะ นักเรียนเลือกข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราไปดูข้อหนึ่งกันนะคะคุณครูจะอ่านคำสั่งนะคะอ่านคำถามนักเรียนเลือกคำตอบนะคะนักเรียนเลือกคำตอบตามคุณครูเลยนะคะข้อหนึ่ง สิ่งของใดเป็นของใช้ทั้งหมด ข้อหนึ่งนาฬิกา กระป๋องออมสิน ข้อสองโทรศัพท์หุ่นยนต์ข้อสามตุ๊กตาถุงเท้า นักเรียนเลือกข้อหนึ่งข้อสองหรือข้อสามเพียงคำตอบเดียวนะคะ เราไปดูข้อ สองกันค่ะ ข้อสองสิ่งของใดทำจากยาง ข้อหนึ่งครกสมุด ข้อสองดินสอแว่นขยาย ข้อสามยางรัดลูกโป่ง ข้อสามสิ่งของใดทำจากวัสดุเพียงชนิดเดียว ข้อหนึ่งกระทะโทรทัศน์ข้อสองนาฬิกาโต๊ะนักเรียนข้อสามผ้าเช็ดหน้าซองจดหมาย นักเรียนฟังคำถามดีๆนะคะวัสดุเพียงชนิดเดียวนะคะนักเรียน นักเรียนแยกวัสดุด้วยนะคะ ต่อไปข้อสี่ ค่ะ ข้อสี่กระจกกับเลนแว่นตามีสมบัติของวัสดุข้อใดที่เหมือนกัน กระจกกับเลนแว่นตามีสมบัติของวัสดุข้อใดที่เหมือนกัน ข้อหนึ่งบิดงอได้ข้อสองยืดหดได้ข้อสามยอมให้แสงผ่าน สมบัติของวัตถุนะคะ ต่อไปข้อห้า โลหะเหมาะสำหรับการทำของใช้ชนิดใด โลหะเหมาะสำหรับการทำของใช้ชนิดใด ข้อหนึ่งตะปู ข้อสองสมุด ข้อสามหุ่นยนต์ เรานำโลหะมาทำอะไรได้คะนักเรียน ไปดูข้อหกนะคะ ข้อหกของใช้ชนิดใดทำจากกระดาษ ของใช้ชนิดใดทำจากกระดาษ ข้อหนึ่งยางลบ ข้อสองเครื่องร่อน ข้อสามสมุดจดบันทึก เลือกคำตอบที่ถูกเพียงข้อเดียวนะคะนักเรียน ข้อเจ็ดจานชามสำหรับเด็กเล็ก ควรทำจากวัสดุใดจึงเหมาะสมที่สุด จานชามสำหรับเด็กเล็กควรทำจากวัสดุใดจึงเหมาะสมที่สุด ข้อหนึ่งแก้ว ข้อสองกระดาษ ข้อสามพลาสติก ข้อต่อไปนะคะ นักเรียน ข้อที่แปดสิ่งของในข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน หากใช้สภาพยืดหดเป็นเกณฑ์ สิ่งของในข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน หากใช้สภาพยืดหดเป็นเกณฑ์ ที่สามารถยืดหดได้นะคะนักเรียน ข้อหนึ่งลูกโป่งขวดแก้ว ข้อสองฟองน้ำยางรัด ข้อสามหนังสือพิมพ์สายยาง ข้อเก้า กล่องกระดาษทำจากวัสดุที่เหมือนกับข้อใด กล่องกระดาษทำจากวัสดุที่เหมือนกับข้อใด ข้อหนึ่งปากกา ข้อสองลูกปิงปอง ข้อสามหนังสือเรียน ต่อไปข้อสิบข้อสุดท้ายนะคะนักเรียน สิบข้อสิบคะแนนนะคะ ข้อที่สิบสิ่งของข้อใดมีสมบัติตรงกับคำว่าอ่อนนุ่ม สิ่งของข้อใดมีสมบัติตรงกับคำว่าอ่อนนุ่ม ข้อหนึ่งขวดแก้ว ข้อสองพัดลม ข้อสามหมอน นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกเพียงข้อเดียวนะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูได้ทำแบบทดสอบนะคะสิบข้อสิบคะแนนนะคะนักเรียน นักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนนำมาส่งคุณครูในเช้าวันศุกร์หรือวันเสาร์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ